สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์เส้นด้ายนะครับ สำหรับองค์นี้ครับที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมชมเป็นพระเก๊นะครับ เป็นพระเก๊ พิมพ์แบบที่3นะครับ เป็นพิมพ์ ลักษณะ แขนบ่วงนะครับ จะเป็นบ่วง หย่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ ถ้าแบบที่2จะเป็นแขนกลมจะแขนค่อนข้างกลมสวยงามนะครับแบบที่2ใบหูไม่มีนะครับ พิมพ์แบบตัวนี้แบบพิมพ์นี้ไม่มีใบหูครับท่านสังเกตนะครับ สังเกตฐานแต่ละชั้นท่านสังเกตนะครับจะไม่คมชัดนะครับ เขาทำจะไม่คมชัด ส่วน องค์พระกับซุ้มนะครับจะโยกไปทางขวานิดหนึ่งท่านสังเกต นี่เขาก็ทำได้ค่อนข้างเหมือน ส่วน กรอบแม่พิมพ์นะครับเส้นกรอบบังคับแม่พิมพ์ท่านสังเกต เป็นมาจากแม่พิมพ์จะปิ้น เล็กน้อยท่านสังเกตนะครับ ค่อนข้างเหมือนนะครับท่านสังเกต ครับ สำหรับ คาบกุท่านสังเกตครับ คาบกุนี่ ดูแล้ว ถ้าบางท่านดูไม่เป็นจะเหมือนเป็น คาบกุแท้แต่ไม่ใช่นะครับองค์นี้ เป็นคาบ กุที่ทำเทียมนะครับท่านสังเกต จะทำเหมือน หนังปลากระเบนนะครับ ครับ อาจจะใช้กาวหรือส่วนผสมอะไรผสมลงไปนะครับ นี่ครับเป็นผ้าเกนะครับเดี๋ยวผมจะขยายดูมวลสารต่อไปครับ เรามาชมมวลสารนะครับ ในองค์พระนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เวลาเราดูมวลสารนะครับเราพยายามดูที่บริเวณเนื้อเปิดนะครับ อย่างใบหน้านี่เห็นไหมครับ ใบหน้าเนื้อเปิด เห็นไหมขาวโพลนเลยเห็นไหมครับมวลสารไม่พบไม่เจออะไรนะครับท่านสังเกต คราบพวกนี้คราบ เขาเคลือบนะครับ เคลือบน้ำมันตังอิ๋ว ผสมแป้งอะไรพวกนี้ ทำสีให้เหมือนนะครับท่านสังเกต เห็นไหม เนื้อเปิดพวกนี้ท่านสังเกตดูมวลสารต้องดูที่เนื้อเปิดนะครับสังเกต จะขาวไม่มีอะไรนะท่านสังเกตเห็นไหมครับ ขาว ผิวพระท่านสังเกตนะครับ ผนังคูหาท่านสังเกต การย่นท่านสังเกตนะครับที่ผนังคูหาถ้าพระแท้จะย่นนะครับอันนี้ไม่ย่นยังตึงท่านสังเกต อีกอย่างหนึ่งนะครับตามเส้นซุ้มนี่ถ้าพระแท้เนี่ย เขาจะเหี่ยวย่นและบางองค์ จะหด ย่น ย่นเป็นป้องเป็นป้องเลยครับอันนี้ไม่มีเลยท่านสังเกตนะครับ ครับ ส่วนคราบกุท่านสังเกตนะครับเป็นคราบกาวผสมแป้งพวกนี้นะครับ ทำเทียมนะครับสังเกตทำเหมือน หนังปลากระเบนนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเห็นไหมครับ เป็น ใสๆเป็นน้ำตาลใสๆมันไม่ใช่คราบกุนะครับ ทีนี้นี่ไปเจอเม็ดนี่ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้เดี๋ยวขยายดูเห็นไหมครับ นี่ เม็ดแร่ท่านสังเกต เจอเม็ดแร่ บริเวณนี้ นะครับเจอเม็ดแร่เขาฝังอยู่ข้างในนะครับเม็ดแร่เทียมนะครับ จะเป็นเศษอะไรอะไรก็ไม่ทราบนะครับท่านสังเกตนะครับ นี่ครับ ต่อไปไปชมด้านหลังครับ ต่อมามาชมมวลสารด้านหลังนะดูครับว่าเจออะไรกันบ้างไปดูที่เนื้อเปิดครับถ้าเราดูมวลสารพยายามดูที่เนื้อเปิดนะครับ เห็นไหมครับเจอเม็ดแร่เทียมเห็นไหมครับ นี่เม็ดแร่ นี่เม็ดแร่ ใช่ไหม เม็ดแร่ท่านสังเกต เนื้อพระเนี่ยขาวนะครับ ไม่ดำไม่แดงไม่เจอท่านสังเกตไหมครับก็ขาวอย่างนี้ครับ ผิว เห็นไหมครับ นี่คราบกุ เขาเคลือบอีก ครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ เขาใช้น้ำมันตังอิวผสมแป้งอะไรพวกนี้ นี่ อย่างพวกคราบกุหนาๆนี่ ผสมกาวนะครับพวกนี้ผสมกาว เห็นไหมครับ ทำเป็นเหมือนหนังปลากระเบนนะครับ เนื้อเปิดนี่ครับ ร่อนเปิดไม่มีอะไรนะครับเนื้อใน นี่ครับ ด้านหลังครับเห็นไหมครับ นี่แหละลักษณะผ้าเก๊นะครับ ต่อไปไปชม ขอบด้านข้างครับ มาชมขอบด้านข้างครับ เห็นไหมครับ ความย่นไม่มีนะครับ มีแต่คราบ กุเกทำเทียมนะครับสังเกตนะครับ นี่สังเกตนะครับ บริเวณเนื้อเปิดนะครับมวลสารไม่เจอครับเม็ดดำเม็ดแดงอะไรไม่เจอท่านสังเกตนะครับ บางขุนพรหมนะครับพระบางขุนพรหมจะเจอมวลเม็ดดำเม็ดแดงจะเจออยู่แต่จะเจอนิดเดียวนะครับแทบไม่เจอหรอก เพราะว่าเขาแก่ปูนเปลือกหอยมากนะครับสำหรับพระสมเด็จบางขุนพรหม ดูไว้นะครับลักษณะ ผิวพรรณนะครับพระเก๊ เดี๋ยวไปดูด้านข้างอีกด้านหนึ่งครับ มาดูขอบข้างอีกด้านหนึ่งครับ ตรงมุมเลยท่านสังเกตนะครับ เห็นไหมครับ ฝังเม็ดแร่เหล็กเห็นไหมครับ โอเคฝังเข้าไปผสมเข้าไปเลย เห็นไหมครับ แต่มวลสารไม่เจออะไรนะครับ ขาวพูนเลย ผิวพระ ทำเอานะครับ ทำเคลือบเอาท่านสังเกตนะครับ ผิวพระนะครับ แต่ความย่นก็ไม่มีนะครับ ความย่นตามธรรมชาติพระร้อยกว่าปี ไม่มีให้เห็นเลยนะครับท่านสังเกต นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ เขาเคลือบไว้ทั้งองค์เลยครับ ไปดูขอบอีกด้านหนึ่งขอบด้านล่างครับ ครับ ต่อมามาชม ขอบด้านล่างองค์พระครับ ขอบมุมเห็นไหมครับ เศษเหล็กที่เขาฝังไว้นะครับท่านสังเกตตรงมุม นี่ท่านสังเกตนะครับ เขาฝังไว้ในองค์พระเศษเหล็กนะครับ บางท่านคิดว่าเป็นแร่เหล็กนะครับ นี่ผิวพระครับ เหี่ยวย่นไม่มีนะครับ มีแต่คราบ ที่เขาทำเทียมขึ้นมานะครับ เคลือบผิวไว้นะครับ ครับ ต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมไปชมการทดสอบการดูดติดแม่เหล็กครับ ต่อมามาชมการทดสอบใช้แม่เหล็กดูดติดนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ บางท่าน ที่ชอบใช้แม่เหล็กดูดติด องค์นี้เป็นพระเก๊นะครับ ดูนะครับว่าจะดูดติดหรือเปล่านะครับท่านสังเกตนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ดูดแรงมากครับองค์นี้ท่านสังเกตไหมครับเพราะว่าเขาฝังแร่เหล็กเข้าไป เห็นไหมครับ นี่ครับ ดูดกลางหาแรงเลยนะครับองค์นี้ นี่นอนไว้นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับดูดติดขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้ลากไหมท่านสังเกตนะครับเห็นไหมครับ ไม่ดูดติดลากตามเลยเห็นไหมครับ นี่ครับพระเก๊เขาทำได้ขนาดนี้แล้วทุกวันนี้ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าการใช้แม่เหล็กดูดติดว่าเป็นพระแท้ไม่ใช่นะครับ ทุกวันนี้เขาทำได้ทั้งดูดติด เบาๆแล้วก็ดูดติดแรงๆมากครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแอดชินบัญชรนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 20 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้นำพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์เส้นด้ายนะครับ อีก องค์หนึ่งพิมพ์หนึ่งนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ ศึกษานะครับสำหรับ ท่านที่ชอบ สะสมพระสมเด็จนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีพิเศษนะครับ สำหรับพระที่ดูดติด แม่เหล็กมากๆนะครับ ท่านสังเกตนะครับจากการส่องมวลสารดู ตาม ที่ฉายไปแล้วนะครับ เห็นว่าในมวลสารมีเม็ดแร่ฝังลงไป แร่เหล็กหรือแร่อะไรต่างๆที่เขาฝังลงไปทำให้ดูดติดมากนะครับ สำหรับ การใช้ ดูว่าใช้แม่เหล็กติดมากเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่าเป็นพระแท้ก็เรียนว่า ไม่ใช่นะครับ การดูพระแท้ไม่แท้นะครับต้องดูพิมพ์ดูเนื้อนะครับ ดูพิมพ์ดูเนื้อดูความเก่าดูคราบแกนไซดูคราบ กรุนะครับเป็นหลักนะครับ ดูหลายๆอย่างองค์ประกอบในพระองค์ต้องดูองค์ประกอบให้ครบนะครับท่าน ถึงจะใช้แม่เหล็กดูดติดนะครับ สำหรับก็เหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปที่19ผมก็เรียนท่านผู้ชมไปแล้วว่า พระที่ใช้แม่เหล็กดูดติด หรือไม่ติดเนี่ยก็เป็นพระแท้ได้เหมือนกันครับ ขอเรียนว่าสำหรับท่านที่ ใช้แม่เหล็กดูดติดเป็นเกณฑ์ขอเรียนว่าให้ท่าน ใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับก่อนจะเช่าหานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นองค์ครูอย่างดีนะครับสำหรับท่านที่ชอบศึกษาพระสมเด็จส่วนคลิปหน้าต่อไป ผมจะนำเสนอพิมพ์เส้นด้ายเหมือนกันนะครับแต่เป็นผ้าแท้นะครับ ดูจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับอย่าพลาดนะครับสำหรับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ